ตำตะพื้ตะพื้ สำหรับยายไหมบ่มีหยังยากยามอยากแซ่บเบิดคือเก่า ด้วยความหิวโหย มากินอีหยังพากินอีหยังสำหรับคลิปนี้ยายไหมสวัสดีจ้า ก่อนตะเวนตกดิน แซ่บๆนัวๆ ยามอยากแซ่บเบิด ตำตะพืชตะพื้พี่น้อง ตำตะพืชตะพื้แซ่บๆยายไหมอยากซวงๆเนี่ย ก่อนตะเวนตกดิน แซ่บๆนัวๆ มากินอีหยังพากินอีหยังสำหรับคลิปนี้ยายไหมสวัสดีจ้า มากินอีหยังพากินอีหยังสำหรับคลิปนี้ยายไหมสวัสดีจ้า บ่ต้องยากบ่ต้องมากมาย มากินน้ำยายไหม โอ้ แขกรับเชิญขาดไม่ได้ แซ่บๆเลยจ้า บรรยากาศกำลังดีก่อนตะวันตกดิน สวัสดีจ้ามื้อนี้มากินยำ แซ่บๆกับยายไหมโอ้ยขนมเส้นเหนียวเหนียวนุ่มดีหลายขนมเส้นปรุงดูดูดู จุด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  มากินอีหยังพากินอีหยังสำหรับคลิปนี้ยายไหมสวัสดีจ้า มากินอีหยังพากินอีหยังสำหรับคลิปนี้ยายไหมสวัสดีจ้า สำหรับยายไหมว่ามีหยังอยาก ก่อนตะเวนตกดิน แซ่บๆนัวๆอืม ก่อนตะเวนตกดิน แซ่บๆนัวๆอืม แขกรับเชิญขาดไม่ได้ อืม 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 บ่เอา ป้อนสวมบ่เอา เอาตะเกียบ ตะเกียบคู่สีเฮา บ่เอา ป้อนสวมบ่เอา เอาตะเกียบ ตะเกียบคู่สีเฮา แคบหมูพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา อืม อืม สวัสดีจ้ามื้อนี้มากินยำ แซ่บๆกับยายไหมโอ้ยขนมเส้นเหนียวเหนียวนุ่มดีหลายขนมเส้นปรุงดูดูดู จุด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  อืม บ่ต้องยากบ่ต้องมากมาย มากินน้ำยายไหม โอ้ อืม แซ่บๆเลยจ้า แซ่บๆเลยจ้า บรรยากาศกำลังดีก่อนตะวันตกดิน บ่ต้องยากบ่ต้องมากมาย มากินน้ำยายไหม โอ้ตำตะพืชตะพื้อ สำหรับยายไหมบ่มีหยังยากยามอยากแซ่บเบิดคือเก่า ด้วยความหิวโหย บ่ต้องยากบ่ต้องมากมายมากินนำยายไหม โอ้ สวัสดีจ้ามื้อนี้มากินยำ แซ่บๆกับยายไหมโอ้ยขนมเส้นเหนียวเหนียวนุ่มดีหลายขนมเส้นปรุงดูดูดู จุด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  สวัสดีจ้ามื้อนี้มากินยำ แซ่บๆกับยายไหมโอ้ยขนมเส้นเหนียวเหนียวนุ่มดีหลายขนมเส้นปรุงดูดูดู จุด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  บ่ต้องยากบ่ต้องมากมายมากินนำยายไหม โอ้ บ่ต้องยากบ่ต้องมากมายมากินนำยายไหม โอ้ น้ำอยากแซ่บเบิด ตำตะพืชตะพื้พี่น้อง ตำตะพืชตะพื้แซ่บๆยายไหมอยากซวงๆ เนี่ย ก่อนตะเวนตกดิน แซ่บๆนัวๆ อืม มากินอีหยังพากินอีหยังสำหรับคลิปนี้ยายไหมสวัสดีจ้า ก่อนตะเวนตกดิน แซ่บๆนัวๆ กินตำแซ่บๆนั่นยายไหม คลิปนี้ยายไหมขอลาไว้ส่ำนี้แล้วจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่ว่าเฮาสิ ตำตะพืชตะพื้ สำหรับยายไหมบ่มีหยังยากยามอยากแซ่บเบิดคือเก่า ด้วยความหิวโหย สวัสดีจ้ามื้อนี้มากินยำ แซ่บๆกับยายไหมโอ้ยขนมเส้นเหนียวเหนียวนุ่มดีหลายขนมเส้นปรุงดูดูดู จุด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  มากินอีหยังพากินอีหยังสำหรับคลิปนี้ยายไหมสวัสดีจ้า ก่อนตะเวนตกดิน แซ่บๆนัวๆ อืม อืม แซ่บๆเลยจ้า แซ่บๆเลยจ้า บรรยากาศกำลังดีก่อนตะวันตกดิน